อยู่นำผู้ใดก็
อันนี้ว่าบ่ให้อยู่บ่บ่ให้เงินว่ะ ถ้ายินเอาอียัดเนี่ยบ่ให้อยู่ว่าบ่เอาเงิน
น่ะ
เงินมันน้องไปหมด
น้องผู้ใด สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะตอนนี้เนาะเฮาอยู่ระหว่างทางเนาะที่จะเดินทางไปยังบ้านแก่นคำเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วเนาะเพื่อจะไปหาลูกของนางยัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะ <coughs> ได้ยินข่าวว่า อ่า บ่มีเงินซื้อขนมขนมหั้นน่ะบ่มีอันคบอันกินเนาะก็มีแต่ไปเก็บผักหักหนอมากินเนาะสำหรับนางอินเนาะนางอินถ้าอยู่นำเอื้อยห่วมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าท้าวอู้หั้นไปอยู่นำอ่าแม่เฒ่าของเพิ่นเนาะอยู่ที่พุ่นน่ะอยู่ไร่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ในป่าพุ่นน่ะเนาะก็ เฮาก็เลยว่าไปจะไปซื้อขนมขนมซื้อนมไปฝากไปต้อนเนาะไปกินเพอสะดูเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นอันอื่นอันแนวใดดอกเนาะสะดูเด็กน้อยหั้นแหละ ก็แม่ก็ ไปอยู่เดี๋ยวนี้หั้นอยู่นำผัวอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะนครหลวงเวียงจันทน์เพื่อรอท่าอ่าเฮ็ดเอกสารเพื่อจะ ไปอยู่นำผัวอยู่ที่ประเทศจีนเนาะเฮาก็ อ่าได้ยินข่าวเนาะว่าน้องหั้นอ่า อยากกินขนมขนมเนาะก็เลยว่าจะไปเยี่ยมยามแล้วก็ไปอ่าหาน้อง อินเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อวานนี้หั้นฝนตกโอ้โธ่เบิ่งดู นู่น เบิ่งน้ำเต็มทางเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือ อ่าฤดูกาลนี้ก็เข้าฤดูอ่า หนาวเป็นที่เรียบร้อยเนาะมื้อวานนี้ฝนตกแด่ก็ป้าโธ่แห้ง แห้งหนาวขึ้นมาตื่มเนาะ อ่า ทุกท่านบ่ว่าจะอยู่แจกใดอยู่แจใดอ่าอยู่ในอ่าประเทศใดเนาะก็รักษาสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะก็เฮาก็ตื่นมาแต่เช้ามื้อนี้นะเพื่อว่าจะไปหาน้องอินเนาะแล้วก็ย้านเอื้อยห่วมบ่อยู่เรือนแด่นะเฮาก็เลยมาแต่เช้าหน่อยหนึงเนาะโอเคเฮาเดินทางไปเยี่ยมไปยามไปพบไปพ้อทางนางอินลูกของนางยัดพร้อมๆกันเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดบ้านแก่นคำเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็มาอยู่นี่แหละหน้าเฮือนของเอื้อยห่วมเนาะ อ่า นี่เพราะว่า เฮาเคยมาเทื่อนึงเนาะเฮือนของเอื้อยห่วมเพิ่นอยู่นี่แหละเนาะ อ่าเอื้อยห่วมเพิ่นสีเข้าหากันแล้วตะกี้ ป้าโตทงตีนคือคนละสี <laughs> ใส่ให้มันอุ่นก็พอเนาะเอ้ยเนาะ
เออ
อืมคือปวดออกซะน่ะ
ปวดอก
โอ้หนาวเด้ใส่
ชอบกับคู่มันมีหนาวแน่
บ่เป็นหยังใส่เลยเพิ่นอนุญาตเด้
บ่ใช่ก็ได้เลย
ฮะอันนี้นี่ใส่มันจึงได้ยินดี
อืมอืมอืม
<laughs> เอานั่งนั่งนี่ก็ได้
เออเออ
โดยโดยเอาสบายดี
สบายดี
โดยอันน่ะ
อินแต่ไหนอินอิน
อินอินมานั่งน้ำเอ่ยห่วมไป
อืมแต่ไหนแต่ไหนนี่เออ
โดยเอาสบายดี
สบายดี
เน่มาอยู่น้ำเอ่ยห่วมสร้างนางแล้วเด้วันนี้นะ
<laughs>
<laughs> เนาะเอ้าเอ่ยห่วมเดี๋ยวนี้มันเจ้าเอาอินมาอยู่น้ำอ่ะ
ว่าแม่บอกนอนอยู่นี่อยู่นี่ว่าเฮ็ดบัตรใบแล้วจะไปหาว่าซั่น
ไปหาอยู่ไส
หาอยู่บ้านไปหาอินกับอู
อันนางญาติว่าเฮ็ดใบแล้วสิกลับมาพี่
อืมครับ
เออ
เมื่อวานเนี่ยเปลี่ยนใจว่าบ่กลับมือ
อ้าว
มือ <laughs> มือมือยังอันว่าจะกลับเมื่อวานน่ะว่าแล้วใบจะไปประเทศจีนเว้าช่องเว้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่ช่างจะเฮ็ดได้
เนาะ
เมื่อวานว่าจะพักเงินให้อีอินเอาหกแสนจะเมื่อจีนว่าจังนี้
เอาฝากเงินมาแล้วสิเมื่อจีนแล้วเราไปสั่นใบเขาได้มาละ
ว่ายังบัตรเมื่อแต่งงานว่ะ
ยังใบแต่งงาน
แล้วบัตรประจำตัวบัตรมันยังแล้วยังบัตรแต่งงานว่าจังนี้
อ๋อ
เว้าบ่คือเว้าเว้าบนหนึ่งเปลี่ยนบนหนึ่ง
เนาะ
ชุดก้อนว่าจะเมื่อมานก้อนห้าลูก
<coughs>
เมื่อวานว่าบ่เมื่อ
ความจริงก็เอ๊ะธรรมดาเฮ็ดอันใบแต่งงานนี่ต้องมันเฮ็ดอยู่บ้านเมื่อบ่แม่นน่ะ
เอกันบัตรแต่งงานอันนี้เฮ็ดนำเนกินดองเจ็ดนำในบ้านไปเฮ็ดใบประจำตัวเอคนอื่นเอาก็เป็นปีนะเมื่อจีน
แม่นเนาะก่อนสิแล้วเนาะ
ลูกเขาเอายำนั่นหกฮอดนั่นหนึ่งไปประเทศจีน
เดือนหก
เอายำนั่นหกไปนั่นหนึ่งลูกเขา
แน่ก็หกเจ็ดเดือนพุ่นเนาะ
อืมกินข้าวไม่แล้วเอายำซักให้ฮอดไปยำกินข้าวหูดข้าวแล้วข้าวหน้าก็แล้วไปนี่
อ๋อ เนาะ
เฮาลังมุกเข้าลูกก็ไปประเทศจีน
อืมก็หกเดือนเจ็ดเดือนเนาะ
เอออันนี้บ่ฮอด
บ่เดือนซ้ำ
<laughs> ในช่อง
ว่าสิไปแล้ว
นี่ว่าจะไปว่ากลับขึ้นก็กลับว่าเออเออเออจะกลับไปเอาลูกไปประเทศจีนนะว่าบ่ได้เด้ลูกไปบ่ได้เด้ว่าบ่ไปบ่มีไปเบิ่งว่าพระช่วย
เอาแล้วอันเดี๋ยวนี้หั่นเจ้ามาอยู่นำก่อนเนาะพระเจ้าก็ใจดีเนาะ
นอนน้ำเฮานี่
จักแม่นไผบ่มีบ่อนอยู่ก็มาหมดเนาะคืออันแม่เฒ่ามันหยังก็แม่เฒ่าอัน
แม่น
ชื่อมันหยังแม่เฒ่าปายอะ
แม่เฒ่ายูนยูนเฮาก็ให้ช่วยอยู่นี่บ่มีดินก็ปลูกกันเอื้อยนี่
แม่เฒ่ายูน เนาะ แม่เดี๋ยวนี้อินบ่มีบ่อนอยู่ก็มาอยู่เนาะ
เออเออว่าอยู่นี่
อ่าเจ้าก็ใจดีแล้วเนาะโอ้ได้บุญหลายแล้วเจ้าน่ะ
เออ อืมให้เออ
ช่วยกัน เนาะ
นอนก็เหนียวก็บ่ว่าหยังบอกนอนเอามาเหนียวอยู่นอกก็บ่เหนียว <laughs> นอนใส่
<laughs> มานอนนำเจ้าอีก
เออนอน
เด็กน้อยแน่เนาะ
อืม
นอนผู้เดียวยังบ่ได้
อืม
สิไปโรงเรียนอยู่ติ
บ่ฮู้ว่าชุดก่อนเฮียนนั่นแหละไปเจียอันน้อง ไปเจียลูกอียีน้องอียัดนี่นี่บ่เฮียนมาบ่เฮียน้
โอ
มันนึงเอาจะไปส่งเบิ่งเฮียนครูผู้ใดเอาก็บ่ฮู้
โดยโดย <laughs> เอ๊ะอันเฮาโทรหานางญาติหั่นว่าอีนนี่อยู่นำน้องของลาวแม่นน่ะ
อืมอืมอืม
ชื่อมันหยังก็ยีน
อีนิดกับอียี
อีเยอยู่นำผู้ใดก็
อันนี้ว่าบ่ให้อยู่บ่บ่ให้เงินว่ะ ถ้ายินเอาอียัดเนี่ยบ่ให้อยู่ว่าบ่เอาเงิน
น่ะ
เงินมันน้องไปหมด
น้องผู้ใด
น้องอันนี้
ว่าผู้ใดเอาไปอันเงินหั่นน่ะ
ใส่อียัด
น้องชายน่ะเอาไปหมดอันอยู่สวนกล้วยจีนหั่นน่ะ แล้วอยู่นี่มันยังอยู่แต่ สองคน อยู่สองคนนี่เขาบ่ได้เงิน แม่นน่ะ
ว่าเราก็เทศ
เรามันคือสิพาดที่นี่
แม่นน่ะ
เอเงินนี่เลย ให้แม่เฒ่าเอาที่ห้าล้านแม่เฒ่าก็ว่าบ่จ่าย ให้อัน ตะยินอันนี้เอาที่หกล้านว่าบ่จ่าย ว่าเงินน้อยบ่จ่ายลูกช่องคนเลี้ยงจะกุ้มมาเงินห้าล้านว่าจะนี่
โดย แล้วบัดนี้
อันนี้บ่มีมันอยู่ว่าจะอยู่นำเฮาแน่อันนี้
อ๋อ อ้าวแล้วเจ้าก็บ่ได้เงินด้วยซั่น
บ่บ่เกี่ยวเรื่องเงินเอาเกี่ยวใจคน
<laughs> เนาะเออนั่นนี่โอ้คนน่ะคนดีนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คนบ่ เกี่ยวเฮ็ดหยังเงินเงินหาเองได้ขายชิ้นขายหยังก็ได้
อืม แล้วอันสองคนนั้นว่าสิให้อยู่นำหั่นว่าบ่ได้เงินแล้วบ่ให้อยู่เลี้ยงบ่ได้
เลี้ยงบ่ได้
อืม เฮาเฮาโทรไปหานางยัดหั่นเฮาถามว่านางยัดได้เงินเท่าใดค่าสินสอดนางยัดบ่ฮู้
บ่ฮู้บ่ฮู้
ลาวว่าบ่เห็นซ้ำเงินลาวว่า
<laughs>
ร้อยสามสิบห้าล้าน
ร้อยสามสิบห้าล้าน
อืม
แล้วอัน ไปอยู่ทางไหนหมดเด้
เอ้น้องชายอียัดหันเอาเครื่องเครื่องหนึ่งหูสองส่วนหูเลย อันพ่อเฒ่าเราเอา
น้องชายเอาครึ่งหนึ่ง
ไปมือพ่อเฒ่าว่ามือนี่
มือเอ้
มือนุ่งกาอาย
นะอีอาวเว้ยนะ นะ นะเราอาว
เอออยู่น้ำพ่ออาวเราเด้
เนาะ
อืม แต่อันผู้อันเครียดแท้มันพ่อเอาเอาเราหันไปเอาแม่นี่พ่อเราตายเลยแต่อินหันไปเอาเอาแล้วเดี๋ยวนี้ ลูกลูกติดแม่หันเอาผัวเลย มีแต่พี่น้องทั้งพ่อเก้าหันเอาแล้วเราหันบ่ได้เอาเขาบ่แบ่งนี่เขาเลยบ่อยากเลี้ยงหล้านว่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ตอนหน้าหล้านนี่ใหญ่มาแล้วเอาเลยเขาก็อีฮู้ไปบ่ให้ตู้หันเอาเขาว่าอะไร
อ๋อโดยโดยโดยเป็นประมาณนั้นเนาะ
ชื่อไงเกลือ
เดี๋ยวนี้ก็ บ่มีคนเบิ่งเจ้าก็มา
อืมอืม
<laughs> อ่า
อันนี้ให้คำช่วยลาวอันลาวนี่ให้อยู่นำ
อืม
เนาะ
เฮาจะให้อยู่ว่า บนอื่นบ่อยากอยู่ว่าจะยานจิตี้ยานจิบ่ให้กินข้าวว่าจังนี้
อืม โดย
เคยโอ้
อืม
แล้วเจ้าอยู่นี่จักคนในเฮือนเจ้าอ่ะ
เออลูกเขาอยู่สวนนำพ่อสองคนคนหนึงไปนำแม่
หลายคนหลายคนแหละ
หลายคนไป
หลายคนเนาะ
ไปเผากล้วยเฮาเลยอยู่ผู้เดียว
เออลูกก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการแล้วก็ไปอยู่นำพ่อเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ้าอยู่นี่ผู้เดียว
เออเออ อืม อืม
ก็เลยว่าเอาอันน่ะ
อืม
อินนี่มาอยู่นำ
อืมอืม
อ่า
อัน
<coughs> ส่วนว่าอู้แท้ไปอยู่นำแม่เฒ่าอยู่ไร่พุ่นเนาะ
เอออู้มาก็มานี่นี่ไป
อ๋อ
ไปนำแม่เฒ่าแม่
อยู่นำไม่เท่าก็อยู่ว่าแล้ว
แม่เฒ่าเอาไปผัวแม่เฒ่าก็บ่ให้อยู่อันนี้ไป จากมือนั้นเราอรยอปลอตนึงก็ดังแจ๊บพวนยัด
เออไปอยู่นำละล่ะสองสามมื้อก็กลับคือเก่า
เนาะ
อืมสอง
มาก็สิมาอยู่นำเอื้อยตืม
อืม
<laughs>
อินอู้อยู่นี่
เออ
เมื่อวานอยากทำเงินนำแม่แม่ว่าจะพากมันมีมันพากเขาก็ซื้อขนมให้กินซื้อหมักแตงให้กิน
เขาก็เฮ็ดโหดให้เนาะอันค่าดองมันหลายแท้ก็ให้ลูกเราเอาได้จักห้าล้านหรือว่าสิบล้านบ่ให้ซะ
เนาะ แม่น แม่นความจริง
บ่ให้
เงินค่าดองน่ะความจริงนี่ต้องให้ลูกนี่หลายที่สุด
อืม
เพราะว่าเราจะเลี้ยงลูกเด้
อืม
เด็กน้อยกำลังสิใหญ่เนาะก็กินซุมื้อหั้นน่ะ ถ้าไปจั่งนี้แม่นไผสิเลี้ยงสิเบิ่ง
ทำอิฐอันตำรวจหันมา
มือ
ว่าให้แบ่ง จักส่วนหนึ่งให้ลูกไปเปิดบัญชีให้ลูกเดี๋ยวนี้บ่มี
เนาะ
บ่มีบ่มี
ล้านหนึ่งก็ยังบ่ให้เขา
บ่มีฮอดสิบพันซ้ำ
เอ๊
สะดูเขาโอ้สงสาร
แม่นเนาะ
จะดูว่าจะดูอยากให้แม่อยากให้แม่อายบ่ให้ว่า มันยัง นายจะเอียงมานะจะเรียนอยากเพตะกี้นายามมึงร้องไว้นะเอียดจะมาจะเรียนอยากเพ มันจะจุกไกลไปจากนั้นลดอิน นาย
อืม
ทูมาถึงกินยำปะจุติกลิปะไปเรียงโอ้ปะกุลักนะเรา
<laughs>
ปะจุเวชปะปะเวช
อินอินว่าน่ะอยากได้ผัว
เอออินอินว่าเออ
อยากได้ผัวบ่อยากเอาลูก
เออ สมาติกุลัก
อิน อิน
นี่เรารู้จังไงลี่อยู่
อิน คิดฮอดแม่บ่ เสเองแม่อะ
เรา
เสเองมะ
เราคิดฮอด มาตัวรวยจ้าติเพราะจะเองมา
คิดฮอดบ่
เราเอ คิดฮอด
คิดฮอดโอ้เนาะอยู่นำกันทุกมื้อบ่เคยจากกันไปทางนั้น
อืม คิดฮอด
อยู่ๆแล้วว่า
อัน มือ นำจึกเยอะนะรถชี่ที่นะเพิ่มมาหลักนะเพิ่มกินนะนายจะเพิ่มมือกินช่องมือนะเพิ่มมา
เอง
นะเองมาบ่กินข้าว
เดี๋ยวก่อนมานั่ง
บ่กินข้าวเลย
บ่กินแต่มือวาน มื้อนี้ก็กินแล้วมือ มือทำอิฐมานี่บ่กินข้าวเลย เฮาก็ทั่วแม่ว่ากินแม่กินแม่
อ๋อ <laughs>
จะ
คิดฮอดแม่เนาะ
ว่าอยู่พุ่นอันคันลูกเป็นลมอยู่นี่อยู่พุ่นก็จะเป็นลมว่า ยัดว่าจะนี่
อ๋อ
ยัดก็ให้ทั้งพุ่น
<laughs>
เออ
อ่าเฮาก็บ่สร้างอยู่ว่านะยัดก็เดี๋ยวนี้ก็สองจิตสองใจเนาะ
อืม เออช่องจิตช่องใจ
อยากอยู่นำผัวเด้อยากอยู่นำลูกเด้เดี๋ยวนี้น่ะ
เออ จะดูลูกจะไปลูกก็จะดูผัว
อ่า
กอดผัวจะมือจะมือเอาไอ้เก่า
<laughs>
<laughs> เมื่อวันล้มลูกก็กอดผัว
เจ้าก็เห็นดิ
เห็นเอาไอ้เก่า
เห็น เฮาก็เห็นเฮาโทรไปก็เห็นกอดกันอยู่แหละเผื่อกันอยู่
เออ เออ เออเอาละบ่เท่าละลาละมาสั่งกอด
<laughs>
อียัดละสั่งกอดผู้ชายเอาละมาสั่งป้าเป้ามือตินเอ
อ่า
ติน
แม่นเหรอวะ
คือป้าเป้ามือบัดนี้นี่กินบ่แฮกเอบ่กวนมันก็เน่บ่น้องตินนี่ แต่ปุ้ยไปย่อย
อ่าเด็กน้อยนี่โอ้เดี๋ยวนี้
ถ้าเออเพิ่นจะใกล้
แน่ขนาดว่าหากไปเนาะยังยุ่งส่ำนี้ถ้าว่าโดนไปเด้เนาะ
อืม อืมคันประเทศจีนเมืองเฮ็ดจะได้จะฮู้ว่าทางไป
แม่น โอ้บ่ฮู้แหละ
เฮายังไปยันยังยันสิบ่ ไปหาลูก
ถ้าว่าอยู่มอก็ไกลโอ้ถ้าอยู่ไกลนี่แฮ่งไกลแล้วเนาะ
อืม อืมอืม
อืม
อุบดอุ้มมือเต็นจ้า
อิน อินไปโรงเรียนเด้อ ไปบ่
คู่ว่ามามืออิน
นรติกุโรกุหนึ่ง
ปหนึ่ง
เข้าห้องปหนึ่ง
นะกูจะมือตะกัน
อันนี้น้องเมย์แม่นะ
แม่นน่ะ
สบายดีแม่
สบายดี
อีหูความแน่นอนแม่เนาะได้เครื่องไม้เนี่ยเนาะ
มีเฮียนปหนึ่งบ่เฮียนแต่น้อยมา
น่ะอ่าแม่นครูดอยพาไปซื้อเครื่องกันติ
เออเออเออแม่นแม่น
อ๋อ <laughs> ตั้งใจเรียนได้แม่เด้อ
จริงอ่ะ
<coughs> ก็บ่สร้างจีวานอะไรเนาะเอ้ยน้องความเนาะ
อืม
เฮ็ดแนวใดก็บ่ซั้นก็ฝากทั้งเอื้อยแหล้วเบิ่งแยงเด็กน้อย
อืมอืมอืม อืม
แต่ว่า
จะบึงเอาจะบึง
แต่ว่าก็ก็เหลือแรงเอื้อยคือกัน
อืม
เพราะว่าอยู่ๆแล้วก็เอื้อยได้รับผิดชอบเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
อืม ครับชุดก่อนคือกันอยู่ดอยเจี้ยทั้งลูกหาเฮาเฮาไปหาดำช่วย
โดย
มันเฮานี่ไป
อ๋อ
อันทำอิฐนำให้เงินหกแสนเฮาเลยอียัดละบ่มีกระเป๋าเฮาเอากระเป๋าอยู่เอวเฮานี่ให้อียัดอียัดใช้เงินมึงแม่
<laughs>
มันนึงดำก็ช่องเข้าช่องเป้าก็ไว้อันเราเข้า
อ๋อ
พระเจ้าเฮาก็บ่กินจักหน่อย
โดยโดย
เฮามีที่ ช่วยให้ละลา
ช่วยเนาะ
เฮาก็บ่ทำจะกิน อันคันเจ้ามาส่งน้ำยำจังอียัดก็ทั่วว่า เอื้อยมาเอาน้ำยำเอาไข่แดงก็ ให้เอาไข่ ส่งแกนน้ำยำให้กินเอาก็กินบ่ให้เอาก็บ่กินเอาก็บ่ถามซ้ำ
โดยโดยโอ้ดีดีเอื้อยเป็นคนเดียวเอื้อยนะ
เออ อืมเอาก็บ่ถามซ้ำ
เฮาเอาขนมมาให้อันน่ะอินหน่อยหนึง ขนมกับนมนี่
เอาบ่ถามเอาให้กินเอาก็กินบ่ให้ให้ก็แล้ว
<coughs> เอาอินเอาไว้กินเด้อแม่เจ้าบ่อยู่น่ะ
มันเอาเอา มันเอา
เอา
เอาขอบใจ
ขอบใจได้ไว้ โดย อืมสะดูแม่ก็บ่อยู่เนาะ
อืม อืม คันเฮาบ่อยู่คือจะบ่มีไผเบิ่งลูกเขา
แม่เนาะ
อืม
แม่นไผสิเบิ่ง
อืม
ให้อันน่ะน้องชายน้องสาวติ น้องสาวสองคนเนาะเบิ่งก็บ่เบิ่งว่าบ่บ่ได้เงิน
อืม บ่เบิ่งไว้ พอเท่าอัน ว่าบ่เบิ่งบ่มีเงินเอาจะเลี้ยงบัดนึงก็จะเอาเงิน เอาผัวก็จะบ่ได้เอาเงินว่าจังนี้
อ๋อเว้าจังนั้นเนาะ
คนอื่นก็ยินคือว่าโอเค
เนาะ
บ่แม่นเฮาคนเดียว
โดยโดยโดย
ว่าจะบ่เลี้ยงมีที่เฮาจะเบิ่ง
<sighs> โดย เฮาก็
เบิ่งใหญ่จะเอาพวกเอาบ่เอาบ่ฮู้แล้วที่เบิ่งละลาเอาบุญละลา
โดยเบิ่งนำกันเอาบุญเนาะ
อืมเบิ่งอืม
ก็พอดีโทรไปหายัดว่า อันน่ะอินนี่ให้เอาเงินทุกมื้อว่าซั่น
อืมให้เออ
อ่าอยากได้เงินไปโรงเรียนบ่มีเงินซื้อขนมซั่นเด้
ให้ตลอด
อืมเฮาก็เลยซื้อขนมกับนมมาให้แพ็คนึง
อืม อันนี้อัน โทรหาแม่ว่าแม่ชื่อเล็กตาซอยแน่จังนี้คือแม่จะเว้านำเจ้า
อ๋อ
อีบ่อุ้มเมื่อบ่เฮียนตุเฮียน
โดย เฮาเฮาก็
เปรียงชัดเจรบ่จิคลายบ่อ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะตุจ้ะ
<coughs> จะมีลูกจักคนทั้งหมด
เอานี่
โดย
มีคนเดียวอยู่เฮือนผัวแล้ว
เอาผัวแล้ว
เออลูก
อันเอาผัวจีนนั่นติ
บ่เอาคนลาว
บ่แม่น เอาแล้วอันผัวผัวจีนนั่นนี่
อัน ผัวจีนมันลูกแม่น้อย
อ๋อโดย
เฮามีแต่คนเดียวในเฮือนลูก
อ๋ออยู่ทางนั้น
อืม
เอาบ่อยู่นำเจ้าได้ซะนะ
เอาผัวอยู่เฮือนผัว
เอาอยู่เฮือนผัวเอาเนาะเป็นลูกสาวนี่เนาะ
อันมีหลานคนหนึ่ง
อ๋อ
เกิดปีแล้วนี่ไปเผากล้วยกล้วยมันลังจะตัดแหละ
โดย
มีคนเดียวเอาบ่มีผัวเอาเมียใหม่ในหกคนลูก
น่ะ
คนหนึ่งเอาคนจีน <laughs> ลูกยังสามคนผู้หญิงลูกผัว
เอาเจ้าบ่มีลูกเนาะ
บ่มีแต่คนเดียวยาก็บ่กินหยังก็บ่กิน
แล้วบ่มีเลย
บ่มีเลย
แล้วผัวก็เลยเอาเมียน้อยแล้วมีลูกหกคน
อืม มีหกก็อยู่นำกันนี่ผู้เพื่อนอยู่นำกันอันนี้ผัวอะไรเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่เมืองบนอยู่สวน
อ๋อ โดย บ่อนข่อยไปติ
เออเออเออโดยโดยแม่น
อ๋อโดยโดย <laughs> ก็สิเฮ็ดแนวใด
เอาก็เอาพ่อไม้เอาพ่อเอาพ่อไม้
โดย
เอาเป็นสาวไปเอา เอาเราบ่มีมีแต่คนเดียว
<laughs>
ยาก็บ่กินหยังก็บ่กิน
บ่อยู่มอๆเพิ่นก็หาสิเบิ่งดอกเวลาเจ้าเฒ่าแก่มาก็เพิ่นสิเบิ่งดอก
อืมอืมเบิ่งอืมอืม
เดี๋ยวนี้หั้นสงสารสะดูเด็กน้อยนี่
อืม อืม
ทั้งอินแด่อูแด่เนาะ
อืมอืม อู้จะมามื้อนี้
พ่อก็บ่มีแม่ก็ไปพุ่นโอ้ถ้าไปจีนแล้วยากสิได้มาอืม
อืม อืมยากยากแหละ
ถ้าว่าได้ใช้โทรศัพท์ได้ก็ใครเนาะ
โทรศัพท์ก็หมดตั้งวิสัท
ต้องได้ตั้งพิเศษเนาะ
อืมตั้ง
บ่ถ้าให้ถ้าว่าได้จับตลอดนี่ก็พอใครย้าน
ลูกเขามีวิสัทในตัวเสมอสบาย
ลูกเจ้าดำเนินเอกสารเบิ่งโดนๆแหน่หกเจ็ดเดือน
อืมเออ ดอนเอ็นฮอดอันจอดปีนี่
แหน่
ไปสบายนี่คนมาเอาก็มาติดๆอยู่บ้าน
เนาะ
มีมัดมีใบมันเมื่อบ้านเอาเล่าเนาะปฏิเหมือนตรองกันว่าอู้
อื เป็นแนวนั้น
ตินตินจะไป
อินคิดฮอดแม่อะ
อียานะ
บ่คิดฮอด บ่คิดฮอด
คิดฮอดยันจะบอกว่าว่าก็ให้ให้จมือนี่
เนาะ
ตอนก็ให้
อืม
อืม นี่มันอายเจ้า
นั่งเดียวนั่งพี่เอามาไว้มื้อหน้าอ้ายขนมมาให้เติมได้
อืม
เออ
จะกอกอู
แต่ว่าก็ ก็บอกฟังกว่าอยู่นำแม่เนาะ
อืม
ถ้าอยู่นำแม่แม่ดื้อก็
อืม
แล่นไปแล่นมาเลย
อยู่นี่แค่ในหนึ่ง
<laughs> นี่ ฟังความเอ่ยห่วมเน้อเอ่ยห่วมบอกหยังก็ฟังเน้อ อยู่นำเพิ่นน่ะ
มาสร้างสิเออมาสร้างสิ
<laughs>
อยู่นำเฮาเป็นหนึ่งความแหละ
อันเฮาก็ บ่มีเงินเฮาสิเอาเงินให้เจ้าห้าสิบพันไปเติมบัตรเติมหยังนะ
อืมบ่เอาก็ได้
เฮามักโทรหาเจ้าบ่เป็นหยังอันนี้เฮาให้น้ำจิตน้ำใจเฮาได้เอา
บ่เอาก็ได้ เอ้บ่เอาก็ได้นะ
บ่เป็นหยังมันมันเงินน้อยได้แล้วก็เฮาอยากให้เจ้าไปเติมน้ำบัตรเติมหยังอันนั้นนะ
อืมขอบใจขอบใจขอบใจอืมอืม
เติมบัตร
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆอืมอืมอืม
เฮาก็มักโทรหาเจ้าเจ้าบ่มักโทรหาเฮามีหยังก็โทรหากันอันนี้
อืม
อืม
เอ๊ะอายุอันเพชรเราก็เห็นนี่เราชอกบ่เห็น
เจ้าก็มีเฟซอ่ะ
มีเอาเห็นเจ้าเอาเลย
เอาคือบ่แอดเป็นเพื่อนเฮาซั่นน่ะ
เออเอา ใช่มันนี่แล้วชอกบ่เห็น เอ๊ะเจ้าก็เบื้องไอ้ห่วมห่วม
เบิ่งเบิ่งเฮาสิเบิ่ง
มีเอาเห็น เพชรก็มีเอาเห็น
<coughs> โทรหาทางเฟซมันสบายเนาะ
นำมาก็มีแอปนี่แอปเอาละให้
อืม
เอามาตั้ง เล่นอันเป่าเข้าอ่ะ
เฮา เฮาโทรหานางญาติแล้วแนวใดแนวใหญ่แนวใดลาวก็ว่าสิไป
อืม
แนวใดก็สิไปจีนเนาะ
มื้อวานว่าจะไปจีนว่าจังนี้เอาว่าเออ บุญดึงก็ว่าจะไปหาลูก บุญดึงก็ว่าจะไปจีนว่าเปลี่ยนความตลอด บ่ต้องเปลี่ยนความมาว่าจังนี้
เออเฮาถามเด้ออัน ผู้อันพาผัวนางญาติมาเอานี่อยู่บ้านนี้มันชื่อว่าแม่ไอ้คิงอ่ะ อยู่ไสก็เฮือนเรา อยู่
เว้า
<laughs> อยู่ลุงพุ่นน่ะ <laughs> ลาวก็บ่อยากเว้าเนาะพ่อแม่เนาะ ก็บ่เป็นหยังเฮาก็ถามไปซื่อๆ โอ้สัญญาณบ่ดีเอื้อยใช้หลักหยังอยู่นี่
ลักเก่า
หลักเก่าอ่ะ
อืม ใส่ลักเก่า เอ้ พิมพ์ว่าอัน ห่วมซ่าก็แล้ว
ภาษาลาวติ
เออ คงจะอันนตุเด็ดอุ้มก็ นี่อันก็แน่นี่ตุก็ยัดนวดอุ้ม อันมันก็แน่ก็ตรงน ยัดปลอที่เลี้ยงมือมารถเตียงไอ้ หมดมุมน่ะจุยัดจะอุปลอสิอุ น่ะเกย
เคยอยู่นำกันเนาะ
อืม
เคยอยู่ก็มาอยู่นำแม่บ่อยู่แล้วก็
อืม
ร่วมภาษาลาวติ
อืม
ร่วมสาสินะ
อืมอืมเป่าเข้าเห็นเป่าเข้า
โอ้ เอาคือบ่เอาคนใส่ซินะคนก็บ่งามๆแล้วเป่าเข้าใส่
<laughs> อืม
เออแน่ก็มีแน่เนาะ
อืมอืมอืม
เออเจ้าขอเป็นเพื่อนแล้วแน่
อืมอืมก็แล้วเอาเอาแล้ว
โดยโดยโอเค
นี่ทัก
นี่เจ้าก็แชตมาหาข้อยแน่
อุตัว โอ้ทัก
อื
เจ้าระบบมือ
ม
อืม
โอ้เอื้อยเพิ่นก็ขอเป็นเพื่อนเราแล้วแล้วก็แชตมาแชตมาแต่ว่าเราบ่ได้เห็นซื่อๆโดยโดยโอเควันนี้น่ะติดต่อหากันจึงง่ายเนาะเอื้อยเนาะ
อืม อืมเจ้าบ่บึ้ง อืมอืม เออเออเออ เต้นเรน โยยันอำโยยันอำอืม
โอเคเอาเราสิได้กลับก่อนซั่นน่ะ
อืมอืมโดยโดยโดยกับดี
นะ อิน กลับก่อนเด้อ <laughs>
เนาะอินนี่ กับดีนี่ อืมเมื่อยละ อินมาหมดก้นละทุ่ง
เนาะก่อนจะกลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮามารีวิวสินกับเสื้อของเอื้อยร่วมเพราะว่ามี
อืม
เอฟ ซี ถามมาอยู่ อันนี้พื้นเท่าใดก็เอื้อย
พื้นแสน
พื้นละแสน
อืม
เบิ่งลองลองลองเอาออกมาให้เพิ่นเบิ่ง พื้นแสนกีบก็ประมาณร้อยเท่าใดก็ ร้อยปลายบาทเนาะนี่โอ้งามเด้เนาะ
อืม
อ่าแล้วก็เสื้อนี่เด้พื้นเท่าใด
เสื้อใครสองแสน
สองแสนกีบก็
ชุดสามแสนกีบเขาซื้อ
ฮะ
เขาขายชุดสามแสนทั้ง
สุดสุดหนึ่งสามแสนกีบเนาะ
อืม อืม
สุดสามแสนกีบก็ประมาณสี่ร้อยปลายบาททั้งสิ้นแล้วก็ทั้งเสื้อพร้อมเนาะ
อืม อืม
อ๋อโดย ถ้าผู้ใดอยากอุดหนุนก็ติดต่อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนช่วยเอื้อยร่วมเพิ่นก็เป็นคนใจบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม อืม อืมอืม
เนาะ เนาะพอดีมี เอฟ ซี ถามมาเฮาก็เลยมาให้เพิ่นเบิ่งโอเคฮู้ราคาแล้วเนาะ
อืมอืม อืมอืม
ขอบใจหลายเอื้อย <laughs> ถ้ามีคนซื้อสิมาซื้อช่วยเด้อโดยโดย
เออ ขอบใจเออเออ
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยร่วมเพิ่นก็นี่แหละเอาสินเอาเสื้อมาขายเนาะ
อืม
ก็พอดีเฮาเห็นทาง เอฟ ซี อันคอมเมนต์มาว่าอ่าสินอันงามเนาะอ่าอยากรู้ราคานะก็คือสำหรับสินก็ร้อยปลายบาท อ่าเสื้อก็ประมาณ บ่ฮอดสามร้อย สองร้อยปลายเนาะแต่ว่าชุดหนึ่งหั่นสามแสนกีบนะพ่อแม่พี่น้องสามแสนกีบก็สี่ร้อยปลายบาทเนาะ ประมาณนั้นพ่อแม่พี่น้องก็คือมื้อนี้เฮาก็มาหั่นแหละเยี่ยมยามทางน้องอินเนาะก็คือตอนนี้หั่นโอ้ลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าที่แรกอะนางยัดว่าจะให้อยู่กับน้องสาวอีกสองคนเนาะแต่ว่า อ่าตอนนี้หั่นเพิ่นก็บ่อยากให้อยู่แล้วน้องสาวสองคนเพราะว่าเพิ่นนั่นบ่ได้ อ่าได้เงินได้คำจากสินสอดหั้นนะเพราะว่าเป็นพี่อ้ายของนางยัดเอาไปหมดเนาะก็เลยอ่าบ่อยากให้อยู่บ่อยากเลี้ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเว้าง่ายๆเลยแล้วก็เอื้อยร่วมก็เลยว่าต้องได้ไปเอามา มาอยู่นำเอื้อยฮ่วมนี่เนาะก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องแห้งลำบากไปตืมเนาะสำหรับลูกของนางยัดอะนะตอนนี้เนาะบ่มีบ่อนอยู่แล้วเนาะถ้าหากบ่มีเอื้อยฮ่วมนี่บ่ฮู้ว่าจะไปอยู่ทางไหนเลยเนาะก็จะประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็อ่าขอขอบคุณขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องแล้วพบกันใหม่เนาะสบายดี